สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุขมโรงศรีแล้วก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันจันทร์ที่30เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ ให้ชื่อว่าโลกนับถอยหลังสู่สงครามใหญ่แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความคุณสันติสุขเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ฉนวนกาซา ปาเลสไตน์ตอนนี้โดนปิดล้อมแล้วก็ถูกโจมตีทางอากาศอย่างหนักและก็ต่อเนื่อง เอาเฉพาะในฉนวนกาซาเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปแล้ว 8,000 กว่าศพนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กแล้วก็ผู้หญิง เป็นหมอเป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นนักข่าวแล้วก็อีกเยอะแยะไปหมดเสียชีวิตกันไปจำนวนมาก ล่าสุดเนี่ยนะครับอิสราเอลเปิดฉากโจมตีอย่างเต็มรูปแบบทั้งทางบกทางอากาศแล้วก็ทางน้ำโดยที่ไม่สนเสียงต่อต้านจากทั่วโลกนะครับแถมยังได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาอีกต่างหาก ในขณะที่ฝ่ายอิสราเอลเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว 1,412 ศพด้วยกัน ประการที่1ครับที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่นครนิวยอร์กเพิ่งจะลงมติด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นนะครับเรียกร้องให้อิสราเอลกับฮามาสเนี่ยหยุดยิงเพื่อมนุษยธรรม และเปิดทางในการส่งความช่วยเหลือที่จำเป็นเข้าไปยังฉนวนกาซารวมทั้งปกป้องชีวิตของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ด้วย นี่เป็นการสะท้อนถึงความวิตกกังวลจากทั่วโลกกับหายนะด้านมนุษยธรรมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ ร่างมตินี้เนี่ยเสนอโดยกลุ่มชาติอาหรับนะครับแล้วก็ได้รับเสียงสนับสนุนจากรัฐสมาชิก UN ทั้งหมด120 รัฐหรือว่า120 ประเทศด้วยกัน โดยมี 45 ประเทศงดออกเสียงและอีก 14 ประเทศไม่เห็นด้วยซึ่งก็รวมถึงสหรัฐอเมริกากับอิสราเอล สมัชชาใหญ่ของ UN เนี่ย ยังขอให้รัฐบาลอิสราเอลยกเลิกคำสั่งที่ออกมาเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ซึ่งเป็นคำสั่งที่ให้พลเรือนปาเลสไตน์ประมาณ 1,100,000 คนซึ่งอาศัยอยู่ทางตอนเหนือของกาซาอพยพหนีตายลงไปทางตอนใต้แล้วก็ประกาศคัดค้านความพยายามใดๆก็ตามที่จะบังคับเคลื่อนย้ายพลเรือนชาวปาเลสไตน์ มติ UN ยังเรียกร้องให้มีการปลดปล่อยพลเรือนที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันทั้งหมดในทันทีอย่างปราศจากเงื่อนไขแต่ไม่ได้มีการเอ่ยถึงกลุ่มฮามาสนะครับฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้ายส่วนปาเลสไตน์คือชนชาติย่อมไม่ควรจะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยใครก็ตาม การที่อิสราเอลโจมตีกาซาแบบบ้าคลั่งเนี่ยมันมากกว่าการต่อสู้กับฮามาสแล้วนะครับ แต่มันน่าจะเข้าข่ายการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ซะมากกว่า นี่เป็นประการที่1 ประการที่2ครับ ต้องนับว่าเป็นบุญของประเทศไทย ที่ พรรคก้าวไกลไม่ได้มาเป็นแกนนำรัฐบาลนะครับไม่อย่างนั้นป่านนี้ก็คงจะเอาประเทศไปเป็นลูกสมุนสงครามให้กับสหรัฐกับอิสราเอลตามแนวทางนโยบายหาเสียงที่มุ่งเลือกข้างสหรัฐแล้วนะครับ ขอเรียกร้องครับเรียกร้องให้รัฐบาลเศรษฐากับพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่าได้เอาประเทศไทยเข้าไปหนุนสงครามอำมหิตในครั้งนี้อย่างเด็ดขาดนะครับประเทศไทยเราเป็นมิตรกับประเทศของทั้งสองขั้วทั้งฝ่ายสหรัฐทั้งฝ่ายจีนฝ่ายรัสเซียฝ่ายอิหร่านกับซาอุกับตะวันออกกลางรวมไปถึงปาเลสไตน์และก็อิสราเอลด้วยนี่คือประการที่2ประการที่3ครับ สำนักข่าวรอยเตอร์เนี่ยรายงานบอกว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ย เปิดเผยว่ากองทัพอิสราเอลได้เริ่มปฏิบัติการขั้น2ของสงครามกาซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่พวกเขาเดินหน้าปฏิบัติการบุกทางภาคพื้นดินเล่นงานนักรบฮามาสพร้อมกับประกาศทำลายล้างศัตรูทั้งบนพื้นดินและใต้ดิน ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลทั้งทางบกและทางอากาศเนี่ยกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีการส่งเครื่องบินรบของอิสราเอลเข้าไปทิ้งระเบิดถล่มฉนวนกาซาซึ่งมีชาวปาเลสไตน์อาศัยอยู่ที่นั่น จนเป็นเหตุให้ถูกปิดล้อมและถูกตัดขาดด้านการสื่อสารจากโลกภายนอก เบนจามินเนตันยาฮูบอกว่านี่คือขั้นที่2ของสงครามซึ่งมีเป้าหมายต่างๆชัดเจนคือการทำลายศักยภาพทางด้านการทหารและการป้องกันของฮามาสและก็การนำเอาตัวประกันเนี่ยกลับบ้าน ขณะเดียวกันฮามาสก็กล่าวอ้างเมื่อวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นนะครับว่า ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับอิสราเอลเกี่ยวกับเรื่องของตัวประกันจำนวน200กว่าคนที่พวกเขาควบคุมตัวเอาไว้ในกาซาแล้วนะครับแต่อิสราเอลเนี่ยกลับเตะถ่วงเรื่องนี้อย่างไรก็ตามครับโฆษกกองทัพอิสราเอลได้ปฏิเสธรายงานข่าวชิ้นนี้นะครับ โดยบอกว่าฮามาสพยายามที่จะเบี่ยงเบนเรียกร้องความเห็นใจจากผู้คนซะมากกว่า มีรายงานบอกว่าอิสราเอลได้ทำการปิดล้อมและก็ทิ้งระเบิดถล่มกาซามานานกว่า3สัปดาห์แล้ว หลังจากที่กลุ่มนักรบฮามาสบุกเข้าไปจู่โจมเล่นงานอิสราเอลอย่างคาดไม่ถึงเมื่อวันที่7ตุลาคมจนทำให้มีชาวอิสราเอลเสียชีวิตไป 1,400 ศพด้วยกัน บรรดาผู้สนับสนุนตะวันตกโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับให้การสนับสนุนในสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสิทธิในการป้องกันตัวเองของอิสราเอล แต่ขณะเดียวกันนานาชาติก็เริ่มส่งเสียงแสดงความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขของผู้สูญเสียหรือว่าผู้เสียชีวิตจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและก็เรียกร้องหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆให้หยุดโจมตีเพื่อเปิดทางให้กับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสามารถเข้าถึงพลเรือนของกาซาได้ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซาบอกว่ามีประชาชน 2,300,000 คนอยู่ที่นั่น มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้ว 7,650 ศพในปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเพื่อเป็นการแก้แค้นของอิสราเอล มามุด อับบาส ประธานองค์การบริหารแห่งชาติปาเลสไตน์บอกว่า ตอนนี้คนปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเนี่ย กำลังเผชิญกับสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และการสังหารหมู่โดยกองกำลังอิสราเอลผู้รุกรานต่อหน้าคนทั้งโลก อาคาร หลายแห่งต้องกลายเป็นซากปรักหักพังไปดังนั้นการหาที่หลบภัยเนี่ยจึงเป็นไปอย่างยากลำบากท่ามกลางวิกฤตปัญหาขาดแคลนทั้งอาหารน้ำเชื้อเพลิงและก็ยารักษาโรค นอกจากนี้เนี่ยนะครับชะตากรรมของพวกเขาเลวร้ายลงไปอีกในช่วงค่ำวันที่ 27 ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่น เมื่อโทรศัพท์ถูกตัดขาดอินเทอร์เน็ตถูกตัดขาดหลังจากที่มีการทิ้งระเบิดถล่มลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืน ชาวปาเลสไตน์บอกว่าเวลานี้ไม่มีที่ไหนจะปลอดภัยอีกแล้วนะครับเพราะว่าอิสราเอลทิ้งระเบิดมุ่งทำลายบ้านเรือนของพวกเราในทางใต้ของฉนวนกาซาที่มีประชากรพักอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นทั้งๆที่อิสราเอลเป็นฝ่ายบอกให้อพยพลงไปอยู่ทางใต้นะครับ นี่คือประการที่ 3 ประการที่ 4 ครับให้จับตาดูท่าทีและก็การตอบโต้ที่ออกมา ปกป้องปาเลสไตน์ และก็เคยมีการประกาศเตือนไม่ให้อิสราเอลเนี่ยบุกเข้าไปในฉนวนกาซาก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำเตือนของอิหร่านหรือชาติอาหรับในตะวันออกกลางรวมถึงรัสเซียจีนและก็เกาหลีเหนือก็ตาม โดยเฉพาะกลุ่มก่อการร้ายที่จองกฐินอิสราเอลและสหรัฐอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ กองกำลังเหล่านี้เนี่ยจะทำอย่างไรกับการลุแก่อำนาจทำสงครามแก้แค้นของอิสราเอลภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐอย่างโหดเหี้ยม โดยมีความตายของชาวปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยเป็นเหยื่อครั้งนี้ อิสราเอลมีโอกาสที่จะโดนตอบโต้อย่างรุนแรงหรืออย่างน้อยก็ต้องมีการตอบโต้เพื่อปรามกันบ้างนะครับไฟสงครามเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขยายวงกว้างขวางมากขึ้นเรื่อยๆเราคงต้องรีบอพยพคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลกลับบ้านล่ะครับเพราะอาจจะไม่มีสถานที่ที่ปลอดภัยในอิสราเอลเหลืออีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับ